สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีพี่ๆ inbox กันมาแบบถล่มทลายเลยว่าอยากดู Hyundai H-1 เป็นสีดำนะคะ วันนี้เราจะมาพร้อมกันเลยอ่ะคันแรกต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Hyundai H-1 ตัวพื้นฐานเนี่ยเป็นรุ่น Elite Elite นะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 กว่าๆนะคะ แต่ที่สำคัญนะคุณลูกค้าคันนี้แต่งไป 300,000 กว่าบาทนะคะ เท่ากับว่ารถยนต์คันนี้ออกป้ายแดงมาล้านห้ากว่าล้านหกกว่าล้านเจ็ดกว่าล้านแปดกว่าไปแล้วนะคะคันนี้ แต่วันนี้ราคาคุ้มมากๆนะคะ หายไปเยอะเลย เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันเลยนะ อ่ะก่อนที่เราจะไปชมกันต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยหญิงเป็นไลฟ์สดผ่านทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการกระตุกยังไงเนี่ยต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย เดี๋ยวเราจะมาชมสุดหล่อคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ด้านหน้ากระจังกันก่อน คันนี้เนี่ยเป็นโฉมในปี 2019 นะคะ ซื้อในปี 2019 และจดทะเบียนในปี 2019 ด้วยเช่นกันเลย ถัดมาก่อนเลยคุณลูกค้ามาดูด้านข้างก่อนเลย สิ่งแรกที่จะพาชมนะคะ ก็คือล้ออัลลอยของเราเนี่ย อันนี้ไม่ใช่สเปคเดิม แต่ว่าเขาอัพรุ่นมานะคะล้ออัลลอยเนี่ยเป็นรุ่นของรุ่น VIP นั่นเองนะคะ เป็นลายแม็กของตัวรุ่น VIP แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะ ยางเนี่ยก็เป็นปี 2023 เนาะ ดอกยางเต็มๆ หนวดกุ้งสีแต้มอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบคันหมดเลยนะคะ และก็คันนี้เนี่ยมีแต่งโช้คมา 4 ต้นเลย ซึ่ง รวมแล้ววันนั้นที่ลูกค้าเจ้าของคนเดิมเขาแจ้งมาเนี่ยนะคะ ก็คือโช้ครวมแม็กรวมยางเนี่ยเขาเสียโดยประมาณคร่าวๆไปประมาณ 100,000 บาท อันนี้คร่าวๆนะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์หมดแล้วนะคะ ถัดมาเท่านั้นยังไม่พอนะ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูด้านหลังก็คือเดี๋ยวพาดูก่อนคันนี้ภาษีพรบนะคะ จะหมดในวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 เลยนั่นเอง คันนี้มีแต่งอะไรมาเพิ่มเติมอีกนะคะ รุ่น Elite จะไม่ได้ให้ประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้ก็คือแต่งประตูสไลด์ไฟฟ้ามาเพิ่มแล้ว แล้วก็พอเปิดเข้ามาข้างในคุณลูกค้าเห็นไหม คันนี้นะคะก็เป็นเบาะแบบว่า VVIP จะเห็นว่าลักษณะของเบาะเนี่ยเขาจะไม่ได้ขึ้นรูปเป็นแบบปกติธรรมดานะคะ คือเขาจะมีความหนานุ่มนะ และก็คันนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้เป็น6 ระดับเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะปรับให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปชมในเรื่องของตัวเอกสารกันก่อนนะคะ ในเรื่องของเอกสารว่าประวัติรถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ประวัติรถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มดูที่ประวัติกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยก็คือ นี่เลยนะคะ ออกเดือน 3 ปี 2019 นะคะ ออกเดือน 3 ปี 2019 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2019 เช่นกันนะคะ แล้วก็ มาดูในเรื่องของตัวการเข้า book service นะคะ book service ที่เข้าศูนย์ก็คือ ทุกระยะนะคะ ทุกระยะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์โดยประมาณอยู่ที่ 70,000 กิโล
60,000
60,000 หรือ 70,000 เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ลืมบิดดูนะคะประมาณ
60,000กว่า 60,000 60,000 กว่า
อาจจะประมาณ 60,000 กว่า เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งหญิงไม่แม่นเนาะอ่ะแล้วก็นี่เลยนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะแล้วก็นี่รอบสุดท้ายก็คือเดือน 11 ปีน่าจะ 64 หรือ 65 ไม่แน่ใจตัวเลขนะคะ แต่ว่าเลขไมล์ตอนที่เข้าเนี่ยก็คืออยู่ที่ 62,820 เดี๋ยวเราจะไปดูเอกสารฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีใบที่ห้อยเข้า
จะมีใบห้อยคออยู่ด้วย
book service นะคะ แล้วก็ถ้าหากคันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ต้องการซื้อสดเนี่ยก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้ด้วยเช่นกัน ต้องขออนุญาตปิดชื่อนะ เพราะเมื่อวานคลิปหญิงหลุดไป เพราะว่าเห็นข้อมูลของลูกค้าคนเดิมนะคะ ก็คือ 29 เดือน 2 ปี 2567 นะคะ ก็คือท่านไหนซื้อสดเนี่ยมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้ต่อเลย แล้วก็เป็นของอาริอันอยุธยานั่นเองนะคะ สามารถใช้ต่อ เอ้ยอันนี้เป็นพรบขออภัยค่ะ ไม่ใช่ประกันนี่ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะคุณลูกค้าเพราะว่า
อ๋อประกันแต่ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง
อ๋อเป็นประกัน
อ๋อประกันไม่ใช่ชั้นหนึ่ง
อ๋อเป็นประกันค่ะ แต่ขออภัยขอเปลี่ยนนิดนึงไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะคะ
ประกัน
เป็นมีประกันภัยติด
แค่สาม
ไม่แน่ใจว่าชั้นไหน
เบี้ยเกือบ 6,000
เขาไม่ได้ลงเนาะเบี้ยมันอยู่ประมาณเกือบเกือบ 6,000 นะคะ อันนี้ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ยังไงเราต้องเปลี่ยนเป็นชั้นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แต่ถ้าซื้อสดก็ใช้ต่อ
แต่ถ้าซื้อสดก็คือแล้วแต่คุณลูกค้าเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ต่อได้ เพราะว่าไม่ได้มีการยกเลิกหรืออย่างใดนะคะ ก็คือคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วก็อย่างแรกเลยแต่งช่วงล่างมาประมาณ 100,000 บาทนะคะ แม็กยางได้ยางใหม่ปี 2023 แล้วก็ ติดประตูสไลด์ไฟฟ้ามาแล้วเนาะ แล้วก็คันนี้มีในเรื่องของ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ใช่ไหม คันนี้มีแต่งฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนะคะ เท่ากับว่าคันนี้สเปคเดิมไม่ได้ให้เลยนะคะ ในจุดต่างๆตรงนี้ ซึ่งสเปคเดิมรุ่นท็อปดีลักเองก็ยังไม่ได้ให้ ในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็คือถ้าท่านไหนอยากมีฝาท้ายไฟฟ้าก็ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่ว่าคันนี้ใส่มาให้หมดแล้ว คุณพี่ที่ซื้อท่านถัดไปก็ถือว่าได้ใช้ฟรีเลย เพราะว่ามาครบคันมากๆ ที่สำคัญคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ฝาท้ายเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคะ ฝาท้ายเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำหลังคาอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มีเลอะเปื้อนใดๆ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกทีนึงแต่รู้สึกว่าจะไม่มีลงยัน แล้วก็มาดูช่วงล่างกันนิดนึงไม่แน่ใจว่า จะเห็นถึงประมาณไหนนะคะ จะพยายามถ่ายในส่วนของตัวโช้คช่วงล่างให้ดูว่า เป็นอย่างไรกันบ้างที่เขาแต่งรวมๆมาแล้ว 100,000 บาทนะคะ
ของโอซี่
แต่ว่าเฮียบอกว่าขับกลับมานิ่มมาก
ของโอซี่อะไรอะ
โอซี่หรือเปล่าหญิงมองไม่เห็น
แพงนะ สี่ต้นอะ7-8 หมื่น
ลูกค้าบอกว่ารุ่นเนี้ยเขาจะแพงกว่าตัว Profender ใช่ไหม
แพงกว่า
ใช่ปะแพงกว่าตัวยี่ห้อของพวก
เออแพงกว่า
Profender นะคะ เขาบอกว่ามันจะนิ่มนวลกว่า
โอซี่ฮุนไดเฉพาะฮุนได
Cozy เฉพาะฮุนไดเลย
มันเน้นใส่ฮุนไดอะเหมาะ
เน้นใส่เฉพาะรถยนต์ฮุนไดเลยเดี๋ยวเราปิดฝาท้ายไฟฟ้าโชว์เล็กน้อย นี่มาครบคันหมดนะคะ คันนี้ไฟฟ้าหมดเลย กล้องถอยหลังมาแล้วด้วย ซึ่งรุ่น Elite สเปคเดิมจะให้เป็นวิทยุธรรมดา ไม่ได้ใส่เป็นหน้าจอ touch screen มาให้ ไม่ได้ที่มีทีวีจอกลางนะคะ แต่ว่าคันนี้แต่งมาให้ครบคันหมดแล้ว
เนี่ยใครอยากได้ดีแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้สเปคเดิมอ่ะเขาติดเป็น
ซื้อใส่ให้
Elite แบบนี้มานะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่า
ให้ลูกค้าท่าน
Deluxe ก็แจ้งได้
เดี๋ยวแถมให้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราแถมให้เดี๋ยวเราไปซื้อที่ศูนย์มาติดให้นะคะ
ซื้อจากศูนย์นะ
แล้วก็คันนี้นี่ลืมพาดูนิดนึงคันนี้นะคะ ตอนที่ออกป้ายแดงเขาก็จะมีติดบอกว่ารถยนต์คันนี้ผ่านการพ่นน้ำยาป้องกันสนิม และเคลือบสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจับโฟกัสได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเขามีติดสติกเกอร์แจ้งมาเรียบร้อย อ่ะล้ออัลลอยของเราก็ดูไปแล้วเนาะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างที่ 100,000 บาท ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดขนาดไหน โคซี่ไหม
อุ้ย ให้ดูยาง
อะไรเอ่ย อ๋อให้ดูดอกยาง ก็คือดอกยางเพิ่งจะเปลี่ยนนะคะ
เพิ่งจะเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดอกยางก็จะเต็มๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า จริงๆ สีแต้มก็อยู่ครบหมดเลยนะ สีแต้มตอนที่เราออกยางใหม่อ่ะมาดูด้านในกันต่อ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเช่นกันนะคะสองฝั่งเลย แล้วหญิงสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงพร้อม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบตัวเบาะไฟฟ้ากัน เบาะไฟฟ้าแอบมีช่องวางของ วางโทรศัพท์พอดีเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ช่องนี้เป็นที่ชาร์จแบต อันนี้เป็น USB ธรรมดา อันนี้เป็น USB-C นะคะ ใครใช้ iPhone ใช้โทรศัพท์รุ่นท็อปเนี่ย ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น USB-C นะคะ มีที่เสียบชาร์จให้นะคะ ซึ่งรถปกติทั่วไปหาช่อง USB-C ยากมากคุณลูกค้า อันนี้สามารถปรับได้ 6 ทิศทาง ตัวนี้เป็นพนักพิงนะคะ เดี๋ยวปรับพนักพิงโชว์ก่อน เบาะเขามีความพรีเมียมมากเลย หญิงชอบรถที่เป็นเบาะที่เขาแต่งเบาะทรงเนี้ยมา มันดูหรูหรา อันนี้เป็นรางไฟฟ้านะคะ ซึ่งถ้าเป็นสเปคที่แต่งผ่านศูนย์เนี่ย ต้องขึ้นไปนั่ง เพราะว่ามันต้องให้มีน้ำหนักนิดนึง แล้วก็โยกเป็นแมนนวลนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนคันเมื่อวานเลย เป็นรางไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นรางไฟฟ้า ก็คือปรับพนักพิงได้ ปรับเข้าออกเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็เห็นชัดอยู่เนาะ อันนี้เป็นที่วางเท้า ได้หญิงมายืนฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้เป็นที่วางเท้านะคะสองฝั่งเหมือนกันเลยนะคะคุณลูกค้า สองฝั่งเหมือนกันเลย เป็นที่วางน่อง นี่นอนสบายๆเดี๋ยวเราลองปรับเอนให้แบบสุดๆไปซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง พรีเมียม VIP สุดๆนะคะ นอนสบายแน่นอนรับรองว่าคุณจะเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ไม่มีเมื่อยไม่มีเหนื่อยไม่มีล้านะคะเพราะว่านอนได้ยาวๆรางไฟฟ้าหมดนะคุณลูกค้าปรับเป็นไฟฟ้าหมดนะคะ เบาะแบบนี้หญิงบอกเลยว่านั่งแบบนั่งสบายอะนั่งไม่เมื่อยนั่งไม่ปวดหลังนะคะ เพราะว่าลองนั่งมาแล้วนะรางไฟฟ้าเข้าออกหมดเลย6ทิศทางนะคะแล้วก็คันนี้มีแต่งในเรื่องของตัวทีวีจอหลังมาให้แล้วด้วยคันนี้มีแต่งเป็นทีวีจอกลางมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งอย่างที่หญิงแจ้งว่าสเปคเดิมศูนย์เนี่ยไม่ได้ให้อะไรมาเลยให้เป็นวิทยุธรรมดามาเดี๋ยวเราลองมาเล่นจอพร้อมกันเพราะว่าหญิงก็ยังไม่ได้ลองเล่น เดี๋ยวนะยังเล่นไม่เป็น เป็น Android นะคะคุณลูกค้าเป็นหน้าจอ Android เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกียร์ถอยหลังกันเล็กน้อย เป็นหน้าจอ Android แล้วก็มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะคะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยครบครันหมดเลย นี่เลยแล้วก็หน้าจอปกติเป็น Android นะคะก็คือสามารถใช้งานได้เป็นปกติเลย เดี๋ยวนะเราลองมาเล่นพร้อมกันเดี๋ยวเราโหลดนิดนึงก็คืออันนี้เขาแต่งมาเพิ่มเติมหมดเลยอันนี้เราลองเปิดวิดีโอไม่รู้ว่ามันมี โหลดไว้หรือเปล่านะ น่าจะไม่มีโหลด วิดีโอนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ จริงๆมันเป็นหน้าจอ Android มันสามารถเชื่อมแบบปล่อยผ่านบลูทูธได้อะไรเงี้ยเนี่ยมันจะ ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกันพอดีเพิ่งจะมาลองนะคะ เดี๋ยวลองโหลดนี่ภาพชัดมากๆภาพชัดมากๆเห็นแล้วอยากกินอันนี้คืออะไรเป็ดปักกิ่งไหมเห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ นี่เรามีนางแบบสวยนะคะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่า <laughs> อ่ะเราไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวเมื่อวานหญิงโดนติดลิขสิทธิ์ใน YouTube นะคะคลิปเลยโดนลบไป1คลิปนี่แล้วก็มาให้ครบคันนะคะนี่เลยพวงมาลัยอ๋ออันนี้อีกหนึ่งอย่างนะคุณลูกค้าโดยปกติรุ่น Elite เนี่ยจะไม่ได้ให้ ที่พวงมาลัยเนี่ยจะไม่ได้ใส่เป็นตัว cruise control แบบนี้มาให้นะคะแต่ว่าคันนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มมี cruise control แล้วซึ่งตรงเนี้ยเขาแต่งผ่านศูนย์มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลก็คือเขาแต่งเป็นสเปคศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย ตรงเนี้ยรุ่น Elite ไม่ได้ให้นะคะลองเทียบสเปคศูนย์ได้แต่ว่าคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยตอนนี้นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 76623 นะคะ อันนี้แน่นอนแหละ เพราะว่าเมื่อกี้จำไม่ได้รถมันเข้ามาหลายคันคุณลูกค้า ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 76623 นะคะ
น้ำมันได้อยู่ 6,000 โล
แล้วก็น้ำมันเครื่องของเราเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้อยู่
ใช้ได้อีกโดยประมาณ 6,000 กิโลเมตรนะคะ
6,000 กิโลเขาไปเปลี่ยน
ก็ค่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เป็นสวิตช์ประตูสไลด์ไฟฟ้า แล้วก็สีดำๆข้างล่างเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ
ฝาท้ายไฟฟ้า
คุ้มมากๆจริงๆคุณลูกค้ากับรถยนต์คันนี้นะคะ แต่งมาแบบ คันนี้รู้สึกว่าใส่โช้คฝากระโปรงหน้ามาด้วยลองเปิดให้ดูไหม ลองเปิดโช้คฝากระโปรงหน้าให้ดู ซึ่งดับเครื่องเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วต้องบอกเลยว่าฮุนได ไม่ได้ใส่โช้คฝากระโปรงมาให้นะคะฮุนไดไม่ได้ใส่โช้คฝากระโปรงมาให้
ภายในสวยมากเลย
ข้างในเนี่ยหรูหราพรีเมียมมากๆนะคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากมาดูรถนะคะ ก็แวะมาเยี่ยมชมได้เลย แล้วก็คันนี้ใส่ผ้าม่านมาให้หมดแล้วนะลืมบอกนะคะ
คือแล้วผ้าม่าน ลืมบอกว่ามีผ้าม่านรอบ
มีตอนหลังเนี่ยครึ่งตอนหลังมีผ้าม่านให้หมดแล้วก็คือ บอกเลยอย่างที่บอกเลยจริงๆว่าคันนี้แต่งมาแบบ VVIP เลยนะ ให้ V 2 ตัวเลยเพราะว่าพรีเมียมมากๆนะคะ นี่เลย ชอบตรงที่เบาะไฟฟ้าเขามีติดตัว USB-C มาให้ด้วยนะคะ ติดตัว USB-C มาให้ด้วย เพราะว่าหญิงใช้ iPhone อยู่ แล้วบางทีแบบเวลาเดินทางมันจะหาอะแดปเตอร์ที่แบบเชื่อมยากนะคะ อันนี้เป็นโช้คเนาะถ้าเป็นโช้คหญิงก็น่าจะยกได้ไม่ยากไม่ยาก โอ้ยปลดไม่ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะหญิงถือกล้องให้ นี่เลยนะคะ เป็นโช้ค ซึ่งปกติแล้วตรงนี้มันจะต้องเป็นก้านค้ำนะคะเนี่ยถ้าเป็นเดิมๆเขาจะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นที่ต่อของอันเดิมจากศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มันจะต้องค้ำมาตรงข้างล่างนี่
อันนี้ก็ตรงนี้ แล้วก็ทำมันนี่
ห้อยมาตรงนี้แล้วก็อันนี้คือสเปคเดิมที่ศูนย์ให้มา แต่ว่าคันนี้ก็คือแต่งโช้ค ห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้ดูไหนๆก็เปิดห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูห้องเครื่องนิดนึงว่าห้องเครื่องขาวมากนะคะ ตัวเหล็กใสมากนะ สีแต้มที่มาจากของโรงงานก็อยู่นะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านเนี่ยก็คือข้างในเนี้ยรอยไม้กวาดอะไรก็อยู่ครบนะคะ
เออลืมบอก
รถยนต์คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ
คันนี้ มีรีโมทสี่ตัวเลย
แล้วก็คันนี้
มีรีโมทไอเนี้ยสอีง
ม รีโมททั้งหมดนะคะ4 ชุด
สี่ไม่ได้เอามาให้ดูเก็บไว้
ไม่ได้หยิบมาให้ดู แต่ว่าแบบนี้ที่จะ
สเปคศูนย์นะสอง
สเปซศูนย์นะ
แต่ก็ที่ไปใส่ประตูไฟฟ้าอีกสอง
2แล้วก็ที่เขาแต่งประตูไฟฟ้าก็จะเหมือน
อีกสอง
มันจะเป็นอันเดียวกันเหมือนของพวกเอาผาด
สตาร์ทรถ
ใช่ไหม
แล้วก็เปิดประตูไฟฟ้า
ก็คืออันนั้นเนี่ยก็มีอีก2นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ท่านไหนซื้อไปจะได้กุญแจทั้งหมด4ชุดนั่นเอง
ก็มีนะ ถ้าเป็น ไซเรนกันขโมยอีกประตูอีกชุดหนึ่ง
4 ชุดนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาใส่เป็นในเรื่องของตัวไซเรนกันขโมยมาให้ด้วย
เป็นรีโมทของ
แดงๆเนี่ยเป็นอีกชุดหนึ่งนั่นเอง
ทั้งหมด
หูคันนี้แต่งมาเยอะมากจริงๆนะคะ ใครหาอยู่นี่คุ้มคุ้มมากๆ เดี๋ยวเราดูรายการกันเล็กน้อย เดี๋ยวปิดโช้คเลย ปิดฝากระโปรงก่อน แรงไปไหม <laughs> ย้ำอีกที่หนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H-1 รุ่น Elite มาในปี 2019 นะคะ คันนี้ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปจะได้อะไรไปบ้างสำหรับสุดหล่อคันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคุณลูกค้าสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือ ยางใหม่ปี 2023 ได้เป็นแม็กของรุ่น VIP นะคะ แล้วก็ได้ช่วงล่างไปแบบรุ่นใหญ่จัดเต็มนะคะ มูลค่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กช่วงล่างมูลค่ารวมโดยประมาณ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะแต่ง VIP สามารถปรับระดับได้ถึง 6 ทิศทางนะคะ เป็นไฟฟ้า 6 ทิศทางนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ทีวีในส่วนของทีวีจอหน้าจอกลางเป็น Android เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่พวงมาลัยมีใส่ในส่วนของตัว cruise Control มาให้เรียบร้อยสำหรับใช้งานในการวิ่งทางไกลนะคะ ก็ช่วยได้เยอะนะเอาจริงๆ ระบบตรงนี้เนาะแล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าได้ประตูไฟฟ้าสองข้างคือแบบคุ้มมากจริงๆนะคะ เท่ากับว่าคันนี้ตอนป้ายแดงนะ คุณลูกค้ามือแรกที่เขาซื้อมาเนี่ย ราคารถรุ่น Elite ที่ไม่ให้สเปคอะไรมาเลยเนี่ย มูลค่าอยู่ที่โดยประมาณ 1,500,000 กว่านะคะ แล้วแต่งเพิ่มไปอีก 300,000 กว่า เท่ากับว่าคันนี้มูลค่าไปประมาณ 1.8 ล้านกว่าแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,339,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,339,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เครดิตดีคุณลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วนะ คันนี้จะผ่อนแค่โดยประมาณ 22,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรทผ่อนคร่าวๆก่อนเนาะเป็น 84 งวดนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณพี่ที่ต้องการซื้อสดรถยนต์คันนี้นะคะ ก็ไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% เป็นราคาพิเศษที่ 1,390,000 11339 ได้เลยนะคะ 1,339,000 นะคะ พูดผิดเล็กน้อยเนาะอ่ะแล้วก็ไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็ซื้อรถคันนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อวานหญิงไลฟ์สดจบปุ๊บมีพี่โทรมาหาเลย แล้วก็โทรมาโอนมัดจำเรียบร้อยเลย คันนี้ท่านไหนหาอยู่นะคะ ก็ ถูกใจสามารถโอนมัดจำมาล็อกรถได้เลย แล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เหมือนเดิมเลยนะคะ จบไปแล้ว 1 คันนะคะ